เหตุการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองได้ปะทุขึ้นอีกครั้งในจังหวัดขอนแก่น เมื่อการลงพื้นที่ทำกิจกรรมของบุคคลสาธารณะทางการเมืองรายหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อ เท้งอ ต้องเผชิญกับการต่อต้านจากกลุ่มประชาชนในพื้นที่อย่างเปิดเผย จนเกิดภาพการโต้เถียงและการขับไล่ให้ออกจากพื้นที่ ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์และสื่อกระแสหลักอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศทางการเมืองที่ยังคงเปราะบาง และความเห็นที่แตกต่างอย่างรุนแรงในหมู่ประชาชน แม้จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ตาม โดยผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าการรวมตัวของกลุ่มผู้คัดค้านเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน มีการตะโกนแสดงความไม่พอใจและเรียกร้องให้ เท้งอ ยุติกิจกรรมและออกจากพื้นที่ทันที ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะที่อาจบานปลาย แหล่งข่าวในพื้นที่ให้ข้อมูลว่า สาเหตุสำคัญขององค์การต่อต้านครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการลงพื้นที่เพียงอย่างเดียว แต่เชื่อมโยงไปถึงท่าทีและถ้อยคำในอดีตที่ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์กองทัพ ซึ่งถูกฝ่ายคัดค้านมองว่าเป็นการ ด่าทหาร และไม่ให้เกียรติสถาบันที่มีบทบาทสำคัญต่อประเทศ ความรู้สึกดังกล่าวได้สะสมมาระยะหนึ่ง ก่อนจะปะทุขึ้นเมื่อมีการปรากฏตัวในพื้นที่สาธารณะ ทำให้ความไม่พอใจถูกแสดงออกอย่างชัดเจน ทั้งนี้กลุ่มผู้คัดค้านบางส่วนยืนยันว่าการแสดงออกของพวกเขาเป็นไปอย่างสงบ และเป็นสิทธิในการแสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตย ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าการขับไล่เช่นนี้สะท้อนถึงการไม่ยอมรับความเห็นต่าง และอาจกระทบต่อเสรีภาพทางการเมือง ในเวลาไล่เลี่ยกันบุคคลสาธารณะอีกรายที่ถูกกล่าวถึงอย่างมากในประเด็นเดียวกันคือ ไอซ์ได้ออกมาชี้แจงถึงข้อกล่าวหาเรื่องการ ด่าทหาร โดยยืนยันว่าถ้อยคำและการแสดงความเห็นของตนในอดีตเป็นการวิพากษ์เชิงนโยบายและโครงสร้าง ไม่ได้มีเจตนาลดคุณค่าหรือดูหมิ่นบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพแต่อย่างใด ไอซ์ระบุว่าการนำคำพูดบางช่วงบางตอนมาขยายความหรือบิดเบือนจนกลายเป็นวาทกรรมโจมตี เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเข้าใจผิด และย้อนกลับมาทำร้ายการถกเถียงเชิงเหตุผลในระบอบประชาธิปไตย พร้อมย้ำว่าการตั้งคำถามต่อบทบาทของสถาบันใดๆควรเป็นเรื่องที่ทำได้ในสังคมเปิด หากอยู่บนพื้นฐานของความสุจริตใจและข้อเท็จจริง นักวิชาการด้านการเมืองมองว่าเหตุการณ์ที่ขอนแก่นเป็นตัวอย่างชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่า วาทกรรมย้อนศร กล่าวคือถ้อยคำหรือจุดยืนที่ถูกสื่อสารออกไปในบริบทหนึ่ง อาจถูกนำกลับมาตีความใหม่ในอีกบริบทหนึ่งจนเกิดผลตรงข้ามกับความตั้งใจเดิม การสื่อสารทางการเมืองในยุคสื่อสังคมออนไลน์จึงต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างมาก เพราะข้อความสามารถถูกตัดต่อยกบางส่วนมาใช้หรือแพร่กระจายโดยขาดบริบททำให้ความหมายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กรณีนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างขององค์การสื่อสารสาธารณะในสังคมไทย ขณะเดียวกันเสียงจากประชาชนในพื้นที่ขอนแก่นมีความหลากหลาย บางส่วนเห็นด้วยกับการแสดงออกของกลุ่มผู้คัดค้าน โดยให้เหตุผลว่าผู้นำหรือบุคคลสาธารณะควรระมัดระวังถ้อยคำ โดยเฉพาะเมื่อกล่าวถึงสถาบันที่มีความอ่อนไหวและได้รับความเคารพจากคนจำนวนมาก ขณะที่อีกส่วนหนึ่งมองว่าการขับไล่หรือกดดันไม่ให้ทำกิจกรรม เป็นการปิดกั้นพื้นที่การแสดงความคิดเห็น และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นในอนาคต หลายเสียงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้เหตุผล เปิดใจรับฟังและหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำหรือการกระทำที่ยั่วยุ ด้านหน่วยงานด้านความมั่นคงและฝ่ายปกครองในพื้นที่ได้ออกมาระบุว่า ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพยายามดูแลไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือการละเมิดกฎหมาย โดยย้ำว่าการแสดงความคิดเห็นสามารถทำได้ภายใต้กรอบของกฎหมาย และทุกฝ่ายควรเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน เหตุการณ์ครั้งนี้แม้จะยุติลงโดยไม่มีการปะทะรุนแรง แต่ก็ทิ้งคำถามสำคัญเกี่ยวกับทิศทางการเมืองไทย และความสามารถของสังคมในการอยู่ร่วมกับความเห็นที่แตกต่างอย่างสันติ ในมุมของสื่อมวลชนเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นประเด็นที่ถูกนำเสนออย่างกว้างขวาง ทั้งในรูปแบบข่าวภาคสนามบทวิเคราะห์และการถกเถียงในรายการโทรทัศน์และแพลตฟอร์มออนไลน์ บางสำนักมุ่งเน้นไปที่ภาพการขับไล่และความตึงเครียด ขณะที่บางสำนักพยายามขยายความถึงที่มาที่ไปของข้อขัดแย้ง เพื่อให้สาธารณชนเข้าใจบริบทอย่างรอบด้าน นักวิชาชีพสื่อเตือนว่าการนำเสนอข่าวลักษณะนี้จำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้กลายเป็นการซ้ำเติมความขัดแย้งหรือสร้างความเกลียดชังเพิ่มเติม ท้ายที่สุดเหตุการณ์ ไล่ตะเพิดที่ขอนแก่น และการชี้แจงประเด็น ด่าทหาร ของ ไอซ์อาจถูกจดจำไม่ใช่เพียงในฐานะข่าวรายวัน แต่เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับพลังของถ้อยคำ การสื่อสารและการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายทางความคิด การเมืองอาจเป็นเรื่องขององค์การแข่งขันทางอุดมการณ์ แต่การรักษาพื้นที่สนทนาอย่างสันติและเคารพกัน คือหัวใจของประชาธิปไตยที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยยังคงต้องร่วมกันหาคำตอบต่อไป